โอ้โห เท่มาก
เข้าบ้านเขามา
สวัสดีค่ะทุกคนแม่เกดนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็นี่เลยค่ะ มานั่งเฝ้าน้องธันวานะคะ กับเกลลี่นะคะ นี่ธันวากำลังเล่นรถแบตเตอรี่นะคะ สีแดง <laughs> สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ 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 แล้วส่วนเกลลี่นะคะ ไปเล่นจักรยานเนาะพี่เกลสวัสดีค่ะ ไปปั่นจักรยานมาเหรอคะ วันนี้ยามเย็นปั่นจักรยานนะคะ คือว่าตอนยืนยังไม่ได้
เข้าบ้านเขามา พี่เกด
มา ก็ทางนี้นะคะทุกคน มาทางนี้ มานะคะ นี่คือเรายังไม่ยืนเล่นนะคะ เพราะเลี้ยงเล่นไม่เป็นนะคะเมื่อกี้ก็เลยแบบ โอ้ย
โชว์นะคะทุกคน
โชว์ค่ะ ไปเกลลี่ไปค่ะ ไปเลยวู้ กลับมาหาแม่ด้วยหมุนมาหมุนกลับมาหมุนกลับมา โอ้โห ขอบอกเลยนะคะเกลลี่ฝึกจนแบบว่าคล่องแล้วนะคะทุกคนก็เลยไม่ได้ใส่ที่กันกระแทกนะแต่อุบัติเหตุเกิดได้นะแต่แม่เกดให้เล่นแป๊บเดียวเนาะ โอ้โหเท่มาก <laughs> พี่ใหม่กินแรงมากนะคะพี่ใหม่บังคับรถน้องแล้วก็เอาเซิร์ฟสเก็ตมานั่งนะ ขึ้นไปนั่งกับน้องเลยเกลลี่ต้องขึ้นข้างหน้าค่ะไม่งั้นมันไปไม่ได้นะลูก มันจะถ่วงข้างหลัง โหอย่างเท่อะ ไปแล้ว ธันวา ธันวาครับ ว่าเปิดเพลงด้วยเหรอลูก โอ้โหเปิดเพลงเต้นโอ้โห เก่งจัง สนุกสนานดูหน้านะทุกคนนี่คือหน้าที่สนุกของธันวา <laughs> อันนี้เต้นเหรอลูกอันนี้ท่าเต้นเหรอโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องธันวาแม่เกดกับเกลลี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้
พี่ใหม่ด้วยค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ใหม่จัง Channel นะคะทุกคนต้องติดตามนะคะใหม่จังนะคะใหม่จัง Channel ค่ะ
ไม่มีนะคะใหม่จัง Channel ไม่แต่ใหม่จังเล่น TikTok ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ใส่แค่เกมนะครับผม เดี๋ยวไม่แค่เกมนะครับ